ครับ มีรถเข้ามาลงขายใหม่เพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นเครื่องสูบ V นะครับ 250 cc สไตล์แบบ Harley Fat Boy เลยนะครับผม ค่อนข้างจะหายากหน่อยหนึ่งเพราะว่ามีขายแค่ไม่กี่คันนะครับ คนใช้ไม่เยอะนะครับ คนมีใช้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ คันนี้จะเป็น Keeway Dorado 250 cc นะครับ งานค่อนข้างจะสวยนะครับ ดูผิวเผินนี่นึกว่า Fat Boy นะครับ ถ้าไม่ดูที่เครื่องนะครับ เพราะว่าล้อหน้าก็เป็น อย่างนี้เลยคล้าย Fat Boy เลย ล้อหน้า 16 นะครับ ล้องานค่อนข้างสวยมากนะครับ นี่ครับไฟหน้าอย่างนี้มีครอบตรงนี้นะครับ Fat Boy มาเลย คันนี้ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ขัดครับ ขายตามสภาพก่อน ก็โดยรวมถือว่า แต่งมาสวยแล้วนะครับ คนที่ชอบทรงนี้นี่ผมว่า ไม่รู้ว่าจะแต่งอะไรเพิ่มแล้วแหละ ไม่น้อยนะครับ 7,000 กว่าโล ไม่แท้นะครับ ไม่ใช่ว่ากอไม้นะครับ ไม่ใช่หรือไม่ทบไม้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าคันนี้เขาจอดนานนะครับ ดูจากเครื่องดูนะครับ อันนี้เดิมๆเลยนะ จอดทิ้งไว้นานหลายปีนะครับ ดูประเก็นนะครับดูเกนดูรอยดูครีบเสื้ออะไรพวกนี้ครับ เสื้อสูบนะครับ เห็นไหมครับ ครีบเป็นสวยนะครับ ประเก็นก็ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ คาบูเดิม คันนี้บอกตรงว่ามันเหมือนวีราโก้ 250 cc เป๊ะเลยนะครับ ตัวเครื่องนะครับ ถ้าอะไหล่ในเครื่องขาดเนี่ยก็สามารถ แปลงเอาของวีราโก้ 250 ใส่ด้วยกันได้แน่นอนนะครับ บล็อกเดียวกันเลย พักเท้าก็พักเท้าทรงใหญ่แล้วนะครับนี่ขี่สบายนะ ท่อคู่ถังใบใหญ่ เบาะสวยนะ แต่ว่าเสียดายขาดแล้ว พิงหลังก็สวยอยู่ ล้อหลังขอบ16เหมือนกับล้อหน้านะครับ จานดิสยังใหญ่ยังหนาอยู่ ดูนะครับ การตั้งโซ่เดิมเลยตั้งสุดไว้อยู่ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับโซ่เดิม สภาพสวยงามสวยมากนะครับ แค่ไม่ได้ล้างเฉยๆสนิมเยอะหน่อยตรงนี้ ขัดได้ ดอกยางเต็มนะครับแต่ว่า เริ่มแตกลายงานแล้วเพราะว่าจอด ไม่ได้ใช้ด้วยนะครับนานแล้วด้วย ไฟเลี้ยวไฟท้ายแบบนี้เลยนะครับ ดูโซ่สเตอร์นะครับสวยอยู่นะครับ สภาพดีมากนะครับ ล้างขัดหน่อย เครื่องไม่ได้ผ่านการพ่นสีใหม่นะครับอันนี้สีเดิมนะครับ ย้ำนะจะเป็นสีเดิมจากโรงงานเขานะครับ ดูน็อตดูอะไรนะครับนี่ น็อตเดิมนะครับไม่ได้ผ่านการชุบอะไรมานะครับเดิมๆติดรถมายังขาวอยู่ ทุกตัวนะครับน็อตทุกตัวดีหมดนะครับ ยางพักเท้านะครับดูครับ หน้าหลังเลยนะครับยางยังสวยอยู่นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้งาน นี่ก๊อกน้ำมันก็ก๊อกเดิม อยู่จานดิสหน้าครับ ดูครับน็อตแต่ละตัว อันนี้จอดในร่มนะครับ ไม่ได้จอดตากฝนตากแดดนะครับ ที่เกลือขึ้นเอง น็อตสวยทุกจุดนะครับทุกตัวเลย ขัดได้พวกนี้ ยังพอขัดได้อยู่ครับ ขัดได้นะครับต้องมีเวลาหน่อยผมขี้เกียจละ รถหลายคัน ลองฟังเสียงดูครับ อันนี้จะสตาร์ท ตอนเครื่องเย็นนะครับ นะครับ ดูคอท่อ ก็รู้แล้วครับ ใสเลยไม่มีสนิมนะครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับคอท่อนะครับไม่แดงไม่มีสนิมเลยนะครับ แต่ข้างหลังมี ตรงนี้ตรงข้างในมีอยู่แล้ว แต่อ๋อข้างหลังมีเยอะกว่าว่ะ ไม่เป็นไร คอหน้าสวยมาก แล้วก็ตัวกันร้อนก็สวยมากนะครับ ไม่ค่อยมีรอยนะครับไม่ค่อยมีรอย ให้ลองฟังเสียงดูนะครับอันนี้สตาร์ทตอนเครื่องเย็นนะครับจอด2 วันนะครับ ไม่ได้ขับเลย สตาร์ทง่ายไหมครับ อันนี้ล้างคาบูแล้ว ไม่มีเสียงแปลกปลอมเลยนะครับเสียงเดิมๆเลย ไม่มีแปลกปลอมเลย ไฟเลี้ยวนะครับติด ไฟเลี้ยวไฟท้ายติดครบนะครับ ไฟหน้านะครับ คันนี้ขายอยู่ที่ 45,000 บาทนะครับ 45,000 บาทนะครับขายตามสภาพ ไม่วิ่งแค่นี้บอกเลยหาไม่ได้หรอกครับ ส่วนใหญ่หลักหมื่นอัพอยู่แล้ว สนใจก็มาดูปากซอยนนทบุรี 50 ถนนสนามบินน้ำนะครับโทร 0865369632 ขอบคุณครับ